ทีนี้ในการประชุมรัฐสภาสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะมีการนัดเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีคำถามสำคัญตอนนี้ก็คือว่าถ้าสมมุตินัดโหวตครั้งแรกคือพฤหัสบดีหน้า สิบสาม กรกฎาคม แล้วปรากฏว่ายังได้ไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง คุณพิธายังไม่ได้เป็นนายก ก็จะต้องประชุมใหม่เพื่อโหวตอีก แล้วจะต้องประชุมโหวตไปอีกกี่ครั้ง แต่ละครั้งควรจะเว้นห่างกันกี่วัน มันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเขียนไว้เลยนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยว่าที่รองประธานสภาคนที่สองก็คือคนนี้ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานจากพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเปิดเผยกรอบคร่าวๆครับบอกว่าก็น่าจะสักสามครั้งก็น่าจะพอ ก็คือครั้งแรกพฤหัสหน้านะวันที่ สิบสาม ถ้ายังไม่ได้ให้ครั้งที่สองก็ถัดไปวันวันพุธถัดไปเพราะว่าสสเขาจะประชุมวันพุธกับวันพฤหัสก็เป็นพุธที่สิบเก้าถ้าไม่ได้อีกเหรอวันรุ่งขึ้นเลยติดกันเลยนี่แหละพฤหัสที่ยี่สิบบอกว่าสามครั้งก็น่าจะพอแล้วอ่ะ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานว่าที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองครับบอกว่าได้วางวันเลือกนายกรัฐมนตรีไว้ พฤหัสบดีที่สิบสามกรกฎาคมอีกเจ็ดวันเนี่ยคุณผู้ชมจากวันนี้นะถ้าไม่ได้ก็เลือกวันพุธถัดไปสิบเก้ากรกฎาคมเป็นครั้งที่สองแล้วถ้าไม่ได้อีกรอบสามก็วันถัดไปเลยยี่สิบกรกฎาคมวันพฤหัสบดีคือมันติดกันเลยอ่ะหลายคนก็เลยตั้งคำถามว่าแล้วโหวตวันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบเนี่ยมันถัดกันแค่วันเดียวอ่ะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงหรือถ้าสิบเก้าไม่ผ่านแล้วยี่สิบมันจะผ่านหรือแต่คุณพิเชษก็บอกว่าคาดว่าสามวันก็น่าจะเพียงพอแล้ว แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ ทำไงคุณพิเชษบอกไม่ได้ก็คุยกันใหม่เพราะว่าการจะมาเรียกประชุมบ่อยๆเนี่ยคือการโหวตนายกเนี่ยมันต้องใช้องค์ประชุมคือรัฐสภาทั้งสสสวรวมกันก็เจ็ดร้อยห้าสิบคนท่านก็บอกว่าประชุมทีไม่ใช่เรื่องง่ายนะเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยถ้าผ่านไปสามครั้งแล้วยังไม่ได้จะพูดคุยกันใหม่อีกทีโหวตคุณพิธาอีกหรือว่าจะพลิกให้พรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนอันนี้คุณพิเชษระบุว่าแล้วแต่ที่ประชุมสภากับที่ประชุมแปดพรรคครับเพราะว่าทั้งแปดพรรคก็ต้องไปทำตาม เอ็ม โอ ยู ในการจับมือกันไปแต่ยอมรับนะครับว่าเท่าที่พูดคุยกับสวเนี่ยก็มีเจตนาดีต้องการให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จลุล่วงแต่ก็ยังไม่ทราบครับว่าจะมีสวกี่คนที่จะโหวตให้คุณพิธาผ่าน ด้านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาว่าที่ประธานสภาท่านนี้ถึงจะเป็นคนที่กำหนดจริงๆนะ อาจารย์วันนอบอกว่าตามรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ครับว่าจะต้องโหวตกี่ครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพิเชษฐ์ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยเป็นการบอกกรอบเวลาไว้เท่านั้นซึ่งก็เป็นสิ่งที่มองว่าเหมาะสมนะแต่ทั้งหมดก็ต้องไปดูหน้างานเมื่อถึงวันประชุมจริงๆอีกทีหนึ่งฟังเสียงอาจารย์วันนอดูครับ
สิ่งที่คุณพิเชษบอกตัวเลข สิบเก้า และ ยี่สิบ นี้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นไหมคะว่าโอกาสความเป็นไปได้
ก็ ครับโดย โดยประมาณนะถ้า วันที่สิบสาม ไม่จบนะไม่จบ ก็ น่าจะเป็นวันที่สิบเก้าแล้วก็ ต่อไปก็ต้องดูหน้างานอีกทีนะแน่นอนวันที่สิบสามก็ดูหน้างานซึ่งกำหนดไว้แล้วดูคร่าวๆว่าก็ควรจะมาวันที่ สิบเก้าเพราะเวลาเหมาะสมทางเลขาธิการสภาก็สามารถที่จะทำหนังสือ เชิญประชุมใหม่ได้นะครับคือรัฐธรรมนูญ แล้วก็ข้อบังคับ ไม่ได้พูดอะไรไว้เรื่องนี้ แต่ทั้งหมดอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อวานนี้คือว่า เราคาดอะไรไม่ได้อาจจะโหวต วันแรกนะครับคือวันที่สิบสามจบเลยก็ได้นะใครจะรู้ว่าวันนั้นอาจจะมีครบสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วก็ได้แต่ถ้าไม่ครบสามร้อยเจ็ดสิบหก ก็ต้องมา ประชุมกันอีกรอบหนึ่งแน่นอนทีนี้พอประชุมกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ต้องดูหน้างานนั้นว่า ครบหรือยัง ถ้าไม่ครบไม่ครบเพราะอะไร ก็ต้องเชิญฝ่ายที่เกี่ยวข้องมามาปรึกษากันหลายฝ่ายเพราะเราต้องการ ความร่วมมือ <laughs> เพื่อให้ใช้เวลาของสภาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ ขณะนี้ ประชาชนก็รอ <laughs> รัฐบาลใหม่อยู่เพราะนั้นเราต้อง ทำตรงนี้ให้มีความสมดุลและเหมาะสมที่สุดครับไม่มีอะไรกำหนดกฎเกณฑ์นะความตั้งใจคือว่า จะให้เกิดความเรียบร้อยครับ
ด้านนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าขอให้กำลังใจแล้วก็มั่นใจว่านายพิธาจะสามารถรวบรวมคะแนนเสียงได้ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงตามที่บอกไว้ พร้อมทั้งย้ำนะคะว่าพรรคเพื่อไทยไม่แตกแถวแน่นอนยังให้การสนับสนุนนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะทำตาม เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคที่ลงนามกันไว้ส่วนสวที่แม้บางคนจะออกมาประกาศว่าไม่โหวตให้นายพิธาเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับนโยบายของพรรคก้าวไกลเรื่องของการแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็เชื่อว่าสวที่มีมากกว่า สองร้อย คนเนี่ยน่าจะทำตามฉันทามติของประชาชนทำให้การโหวตน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
ยินดีครับแล้วก็ จริงๆแล้วเราแปดพรรคก็มีแล้วสามร้อยสิบสองเสียงใช่ไหมครับ ก็ต้องการอีกประมาณแค่แค่หกสิบกว่ากว่าเจ็ดสิบเสียงก็น่าจะผ่านได้นะครับก็ ยังมีความหวังครับแล้วก็ยังมั่นใจครับแล้วก็ได้ยินจากทางคุณพิธาเองก็บอกว่ามั่นใจว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกน่าจะได้ โอ้ไม่มีการคุยเรื่องนี้ครับไม่มีการคุยเรื่องก้าวไกลสละตัวเองออกจากรัฐบาลนะเราเราเราตัวติดกันครับเราเป็นมาจากฝ่ายประชาธิปไตย นะครับแปดพรรคเราก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กันเรียบร้อยแล้ว นะครับประเด็นที่ที่บอกว่าเราจะแยกจากกันเนี่ยคง ไม่เคยได้ยินครับไม่เคยได้ยิน
ด้านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่บางสำนักข่าวระบุว่าพรรคไทยสร้างไทยจะได้โควต้าแค่รัฐมนตรีช่วยในการจัดตั้งรัฐบาลทำให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไม่พอใจจนไม่เข้าร่วมประชุมแปดพรรคที่มีการนัดหมายกันถึงสองครั้งคือมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะทางคุณอนุดิษฐ์ก็เลยบอกว่าตนเองเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายในการประสานงานแล้วก็เข้าร่วมประชุมกับพรรคทั้งแปดพรรคยืนยันว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีคณะเจรจามาตกลงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีและพรรคเองก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่ขอเป็นเงื่อนไขใดๆแต่จะเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนให้การจัดตั้งรัฐบาลของทั้งแปดพรรคเดินหน้าจนสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จส่วนการที่คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ไปเข้าร่วมประชุมก็เคยให้ข่าวไปแล้วอย่างครั้งแรกที่ไม่ได้เข้าร่วมเนี่ยเพราะว่าคุณหญิงสุดารัตน์ไปพักผ่อนกับครอบครัวที่ต่างประเทศครั้งล่าสุดคุณหญิงก็มีนัดกับคุณหมอเพื่อตรวจสุขภาพเพราะฉะนั้นการที่ปล่อยข่าวออกมาไม่มีมูลความจริงเลยน่าจะเป็นการตั้งใจทำให้พรรคไทยสร้างไทยเสียหายมากกว่าค่ะ
อืม ทีนี้ไปดูบรรยากาศที่พรรคก้าวไกลกันบ้างคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวบอกว่าวันนี้เงียบเหงาเลยนะมีแค่แกนนำบางคนเท่านั้นเองที่เดินทางมาที่พรรคอย่างท่านนี้คุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคนี่ก็เป็นหนึ่งในทีมเจรจาไม่ใช่เจรจากับแปดพรรคนะ
ค่ะ
ไปเจรจากับสวแล้วก็บรรดาสสที่ไม่ได้อยู่ในแปดพรรคเนี่ยให้ช่วยยกมือโหวตคุณพิธาตอนนั้นที่มีข่าวกระแสตีกลับเรื่องชาติพัฒนากล้าคุณพิจารณ์ก็ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในคนที่ไปคุยนะทีนี้วันนี้คุณพิจารณ์เนี่ยตอบคำถามผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าคุยกับสวคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ
คุณพิจารณ์ก็บอกว่าเดินหน้าพูดคุยตลอดเวลาครับและมั่นใจว่าสวจะเคารพเสียงของประชาชน ส่วนกรณีที่ทางเลขาพรรครวมไทยสร้างชาติคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ออกมาระบุว่าพรรคจะไม่เสนอชื่อคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยมาแข่งในการโหวตนายกรัฐมนตรีและไม่มีความคิดจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วย คุณพิจารณ์ว่ายังไงปรากฏคุณพิจารณ์ตอบนักข่าวสั้นๆว่าดีแล้วแล้วก็ยิ้มจากนั้นก็เนี่ยเดินเข้าไปเลยนะเข้าไปเตรียมจะประชุมต่อ ส่วนประเด็นที่เมื่อสักครู่เล่าให้ผู้สื่อข่าวเอ่อเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่านักข่าวไปถาม
ค่ะ
มันมาจากข้อมูลตรงนี้คุณผู้ชมคุณเอกนัฏเป็นคนเขียนเรื่องนี้เองในเพจ Facebook ของเขาครับ จริงๆเขียนยาวพอสมควรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยสรุปให้ฟังก็คือว่ากระแสข่าวลือที่บอกว่าพรรคจะส่งคุณพีรพันธ์ โหวตนายกเนี่ยแข่งกับคุณพิธาไม่เป็นความจริงนะยอมรับว่าพรรครวมไทยสร้างชาติมีเพียงแค่สามสิบหกเสียงจึงไม่พอจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ดีและตัวคุณพีรพันธ์เองรวมถึงตัวคุณขิงเอกนัฏเองเนี่ยก็ไม่เคยมีความคิดและไม่สนับสนุนการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาอย่างเด็ดขาดเลยเพราะว่าตั้งไปก็อยู่ไม่ได้ ที่นักข่าวก็ไปถามอีกท่านหนึ่งที่เป็นคีย์แมนของพรรคนี้เช่นเดียวกัน คือคุณเจมส์เนี่ยคุณอนุชาบุรพชัยศรีว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ คือคุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นสสบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่งแล้วคุณพีรพันธ์เนี่ยลาออกจากการเป็นสสคนที่จะได้เลื่อนขึ้นมาก็คือท่านนี้แหละโฆษกเจมส์เนี่ยแหละนะฮะจะได้ขึ้นมาเป็นสสบัญชีรายชื่อ ท่านก็บอกว่ายืนยันว่าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการประชุมพรรควันก่อนที่คุณธนกรบอกถูกไหมฮะว่าจะมีประชุมวันอังคารไงก็เนี่ยแหละพรรคเขาจะประชุมวันที่
ค่ะ ใช่
สิบเอ็ด นะ แล้วทิศทางการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็จะมีการคุยกันวันนั้นขณะนี้ขอดูภาพรวมสถานการณ์ทางการเมืองก่อนคาดว่าวันที่ สิบเอ็ด ถึงจะได้ข้อสรุปและก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่ปฏิเสธข่าวการจะเสนอคุณพีรพันธ์ให้ได้รับเสียงโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีและส่วนตัวไม่ทราบว่าจะส่งใครอันไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นอยู่กับพรรคเป็นผู้พิจารณาลองฟังเสียงคุณอนุชาดูครับ
กรณีที่เคยมีข่าวว่าจะมีสสบัญชีรายชื่ออีกสองท่านของรวมไทยสร้างชาติจะลาออกด้วยอะค่ะ
นะ ยังยังยังไม่มี
ยังไม่มีเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ยังไม่มียังไม่มีเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ทราบอยู่ ที่เป็นทางการก็คือที่ท่านเลขาพีรพันธ์ได้แจ้งไปที่สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นเองตอนนี้
ส่วนทางด้านท่านนี้อดีตประธานสภานะเรียกว่าประธานในตำนานก็ว่าได้นะคุณชวนหลีกภัยตอนนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับนักข่าวก็พยายามไปถามความเห็นจากท่านเป็นผู้คร่ำวอดในทางการเมืองมาอย่างยาวนานเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีนะท่านก็มองว่าหากขานชื่อบุคคลที่ต้องการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวโดยที่ไม่มีคำสร้อยมันจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะคือถ้าคุณผู้ชมจำภาพได้อะตอนโหวตนายกเนี่ยต้องขึ้นมาทีละคนเลยผมจิรพัฒน์อุดมศิริวัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรค
ค่ะ
เอ บี ซี บุเลือกไข่แค่นี้จบ ไม่ต้องมาแบบว่า คราวที่แล้วจะมีสสอยู่ท่านหนึ่งยกตัวอย่างที่แบบว่าคุณธนาธรก็เป็นพี่ผมพลเอกประยุทธ์ก็นี้ผมตัดสินใจยากมากเลยแต่ว่าณเวลานี้ผมต้องเนี่ยขณะครั้งที่แล้วคุณชวนบอกแล้วนะว่าไม่ต้องพูด
ค่ะ แล้วคุณชวน
ก็ยังฝืนพูดอยู่นั่นยาวมาก
คุณชวนบอกว่าจริงๆอะเห็นด้วยเห็นชอบแค่นี้ก็คือจบ ไม่ต้องเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นชอบอย่างมาก
เออ อืม
คือแค่เติมคำสองคำเนี่ยแต่เจ็ดร้อยห้าสิบคน
นั่นน่ะสิฮะมันก็จะยาวเหยียดถูกไหม่
มันไม่ใช่เออใช
ก็แค่แบบ เนี่ยถ้า ชัดๆทีเดียวจบนะไม่ต้องพูดชื่อตัวเองซ้ำเห็นชอบหรือไม่เห็นด้วยหรือเห็นชอบอย่างยิ่งอะไรต่างๆเนี่ยนะจะเห็นได้จากวันประชุมสภาเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมเนี่ยคุณชวนบอกเสียเวลาไปหลายชั่วโมงเลยเพราะมันต้องคอยพูดคำว่าบัตรบัตรดี <laughs> เพิ่มขึ้นมาด้วยแทนที่จะบอกไปเลยว่าอันนี้เลือกใครใช่ไหมถ้าเสียค่อยบอกว่าบัตรเสียอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีขึ้นกี่ครั้งคุณชวนก็ย้ำเช่นเดียวกันว่ามันไม่ได้มีกฎหมายห้ามไว้ครับ
ค่ะ
ดุลพินิจการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ คือจริงๆแล้วมันต้องพิจารณาจากไหนว่าจะกี่ครั้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ไม่มีกฎหมายห้าม ครับ แต่ว่าผมว่าเอาไว้ถามท่านประธาน โปรดเกล้าอย่างนะ
ยังค่ะยัง
โปรดเกล้าแล้ว ท่านเป็นประธานรัฐสภาแล้วค่อยค่อยถามท่านแนวปฏิบัติต่อไป
ส่วนทางคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับก็ได้กล่าวถึงจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันตามแถลงการณ์ที่เคยพูดไว้ก็คือไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคที่มีนโยบายแก้หรือยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ลองฟังเสียงคุณอนุทินดูครับ
ตามแถลงการนะครับพรรคภูมิใจไทยออกแถลงการ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม นะครับ ว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยต่อการ โหวตสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นอย่างไร ตามแถลงการไม่มีเปลี่ยนแปลง
ค่ะตอนนี้เสียงพรรคร่วมยังถือว่าเหนียวแน่นไหมคะ
พรรคร่วมไหนอ่ะ
พรรคร่วมรัฐบาลเดิม
ก็เดี๋ยวนั้นก็ยังทำงานกันอยู่นะครับ ยังไม่ต้องใช้เสียงอะไร
ในการโหวตคิดว่าจะมีเสียงแตกไหมคะ
แบบแปลว่าอะไร เดี๋ยวนะ การเลือกตั้งมันก็คือการรีเซ็ตทุกอย่างนะครับ ตอนนี้มันก็ยังไม่มีพรรค รัฐบาลยังไม่มีพรรคฝ่ายค้านจนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรี ใช่ไหมครับตอนนี้ยังไม่ถึงจุดนั้น ถึงจุดนั้น ถึงจะเห็นชัดเจนว่าใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้าน